วันนี้เราจอดข้างเรือดิสนีย์ครับ แบบเรือของบริษัทดิสนีย์ก็จะเป็นแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ สีขาวดำแล้วก็มีท่อข้างบนเป็นรูปมิกกี้เมาส์นะครับ สีแดง และที่ผมชอบของการดีไซน์ของเรือดิสนีย์ก็คือห้องพักของผู้โดยสารครับ ดูกระจกเป็นประหลอด คือมันจะเป็นส่วนตัวมากครับ ไม่ต้องปิดม่านก็ได้ เหมือนแบบฟิล์มรถยนต์อะไรเงี้ยครับ เรือสำราญลำอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกระจกใสนะครับ อย่างบริษัทที่ผมทำก็เป็นกระจกใส ภายในเรือของบริษัทดิสนีย์ก็จะเป็นแบบธีมการ์ตูนดิสนีย์ทั้งหมดเลยครับ แต่ผมชอบดีไซน์นะ ผมว่ามัน clean clean ดีสวยครับ เวลาล่องกลางคืนไกลๆเนี่ย ถ้าเห็นมาไกลๆแล้วเนี่ยรู้เลยว่าเป็นเรือดิสนีย์ อย่างลำนี้เนี่ยชื่อว่า Disney Dream ครับ ก็จะมี Disney Magic Disney Wonder Disney Fantasy Disney Wish แล้วก็ลำอื่นๆที่กำลังสร้างอีกครับ เรือสำราญแต่ละบริษัทเนี่ยมีการสร้างออกมาทุกปีครับ แล้วก็มีการแข่งขันกันค่อนข้างจะสูง ถามว่าการทำงานบนเรือสำราญเนี่ยมันมั่นคงไหมสำหรับผมผมว่ามันมั่นคงนะ ถ้าเราไม่ได้ทำผิดกฎอะไรเขาก็เสนอสัญญามาให้ทำเรื่อยๆนะครับ ขนาดสมอเรือเนี่ยยังเป็นธีมดิสนีย์เลยครับ แล้วก็ข้างหัวเรือก็จะมีบอกระดับน้ำเดี๋ยวมาดูกันว่ามันลึกจมลงไปเท่าไหร่ กินน้ำลึกลงไปประมาณ 9 เมตรครับ ดูตามระดับ และไฮไลท์ของเรือดิสนีย์ทุกลำของเรือสำราญทุกลำก็มีครับ แต่ว่าเรือดิสนีย์เนี่ยจะเป็นสไลด์อุโมงค์น้ำเป็นใสๆแบบนี้ครับ จะเห็นวิวทะเลเวลาเรือล่องครับ ประเด็นของการทำงานเรือสำราญเนี่ยผมว่ามันสามารถทำให้เราสร้างเนื้อสร้างตัวได้เร็วครับทำแค่ปี 2 ปีอะซื้อบ้านซื้อรถได้เลยครับ ใครชอบเรือดิสนีย์มั่งครับ วันนี้มาแนะนำไมค์ที่ผมใช้พากย์เสียงนะครับ ทุกคลิปที่ผมใช้พากย์เสียงก็คือใช้ไมค์นี้หมดเลย Boya ครับ Boya V30 Wireless Mic นะครับ เสียบต่อกับโทรศัพท์ ก็จะมาในกล่องชาร์จได้แบบนี้เลยครับ มีไมค์2ตัวแล้วก็ตัวรับ 1 ตัวครับ ตัวกล่องเนี่ยเสียบสาย Type C ชาร์จได้เลยครับ
สวัสดีครับ นี่เป็นเสียงจากโทรศัพท์เพียวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเสียบตัวนี้เข้าไปในโทรศัพท์นะ ตัวรับนะครับ
และนี่คือเสียงจากไมค์ Boya นะครับ ชัดไหมครับ เราจะหนีบกับเสื้อก็ได้ครับ นอกจากนี้ไมค์ตัวนี้ก็ยังมีโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็คือกด 1 ทีข้างบนไฟก็กลายเป็นสีเขียวครับ นี่คือตัดเสียงรบกวนแล้วครับ แต่ผมใช้แบบไม่ตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็คือใช้ได้ปกติเลย ตัดเสียงดีมาก เวลาออกไปนอกเรือหรือว่าถ่ายรอบเรือเงี้ย เสียงลมแรงๆก็ไม่มีปัญหาครับ แล้วตัวรับเนี่ยเราสามารถเลือกให้เข้ากับโทรศัพท์เราได้ครับ เช่นของเราเป็น Type C หรือ Lightning อะไรก็แล้วแต่ครับ หรือเราจะเอาไปใช้ไลฟ์สดหรือเอาใช้กับแอปตัดต่อได้ครับ แค่เสียบแล้วก็ใช้ได้เลยครับ ของดีแนะนำบอกต่อครับ ผมใช้มา 2-3 ปีแล้วครับ กดซื้อข้างล่างนี้ได้เลยครับ